สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน สวัสดีเจ้าพี่น้องตังเหนือกูคู่กูคนเนอะเจ้า วันนี้เจอกันแหมแล้วที่เพจ Krudaengni เสกได้ดั่งใจนึก คนอเลิกนึกไม่ได้จัดให้นะถึงเออเลิกก็เก่งกระแดดจะดิดดันสักนิดแกสิ่งจบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์ อยากรวยแบบน้องมาขายของออนไลน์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 กด Facebook Live ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยใน F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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  สำบายดีพี่น้องสปปลาว จุมเรียบซัว from Cambodia ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดรบกวนกดหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ฮยองฮาเซโย from Korea ชินเจ้า นี่ฮาว Hello everyone everybody สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกคน ทุกประเทศทั่วโลกทั้งเอเชียและก็ยุโรปนะ ของมาแทนคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์เดี๋ยวจบเพลงนี้เรามาเริ่มกันเลยนะ วันนี้แดงจะมาแบ่งปันนะในหัวข้อสามเทคนิคตั้งเป้าหมาย แล้วไปให้ถึงนะ เดี๋ยวเรามา รับฟังกันหลังจากจบเพลงนี้แล้ว เจ็ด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  รอบนี้มีโปรเซอร์สำหรับคนที่ทำงานวันนี้นะวันศุกร์แล้วนะวันศุกร์ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ทำงานด้วยความรักและก็ความสุขนะ ไล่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 กด Facebook ไลฟ์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยใน F ส่ง เอฟ ซี สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท รอบนี้มีโปรเสริมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐี ไม่ได้ทักแต่ก็รักทุกๆคนนะคะ เอ๊ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทักทายกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ชื่อณัฐนริกุลอ่อนสำอางหรือว่า Krudaengni นะคะเพจ Krudaengni เสกได้ดังใจนึกนะวันนี้ แดงอยากจะมาแบ่งปันนะสามเทคนิค ตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึงนะคะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนชื่อแดงนะก็อดีตก็เป็นรับราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพระดับเจ็ดนะ ตอนนี้เขาก็เรียกเป็นระดับชำนาญการนะคะทำงานมากว่าสิบหกปี มันไม่ใช่สิบหกปีแห่งความหลังที่ขมขื่นนะแต่มันเป็นสิบหกปีแห่งการได้เรียนรู้แห่งการลงมือทำแห่งการได้ประสบการณ์ได้ความอดทน ได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่สิ่งที่แดงทำมากว่าสิบหกปีมันได้ความมั่นคงค่ะมั่นคงดีสวัสดิการมี มีเกียรติทุกอย่างนะคะแต่ว่าสิ่งที่แดงขาดหายไปมันคือความมั่งคั่งนะเราก็เป็นคนหนึ่งที่มองหาว่ามันจะมีอาชีพไหนที่มันได้ความมั่งคั่งแล้วก็สำคัญคือมันได้ในเรื่องของอิสรภาพทางเวลาแล้วก็สุขภาพเพราะงานเดิมที่แดงทำค่ะ มันไม่มีอิสรภาพในเรื่องของเวลานะเพราะว่ามันต้องขึ้นเวรลงเวรขึ้นเวรลงเวรขึ้นเวรลงเวรนะเรามีเวลาดูแลผู้ป่วยนะแต่กลับมาดูเราไม่มีเวลาที่จะดูแลครอบครัวนะคะก็เลยทำให้แดงตัดสินใจเลือกอาชีพใหม่นะที่มันตอบโจทย์ ในชีวิตนะก็คือเครือข่ายขายตรงเราพอเรามี รายได้นะหกหลักเราก็ตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วก็ลุยเครือข่ายขายตรงนะแต่พอมายุคช่วงโควิดนะ งานที่เราทำอยู่อาชีพที่เราทำอยู่มันมีข้อจำกัดอันนี้สำหรับตัวแดงนะคะแดงก็เลยมองหา งานนะมองหาอาชีพใหม่ที่มันสามารถตอบโจทย์ในชีวิตเราเหมือนเดิมคือ มี passive income มีอิสรภาพในเรื่องของเวลา มี อิสรภาพเรื่องของการเงินการงานนะคะแล้วก็สุขภาพที่ดีแล้วก็ได้เขาเรียกว่ามีอิสรภาพในทุกๆด้านนะคะแล้วก็มาเจองานออนไลน์ของแบรนด์สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะก็แดงก็เลยไปเจอแบรนด์ TSW ของครูสิตานะซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็น ธุรกิจบนโลกออนไลน์นะ ที่ขยายไปได้ทั่วโลกสำคัญคือ สินค้าอยู่ในเทรนด์ของกระแสนะเทรนด์ของสุขภาพนะแล้วก็เทรนด์ของเรื่องของความสวยความงามเทรนด์ของเรื่องในเรื่องของนวัตกรรมที่มันว้าวนะในเรื่องของเครื่องมือดิจิตอลต่างๆห้างเพชรทองต่างๆซึ่งมันตอบโจทย์นะในเรื่องของ Product แล้วก็ในเรื่องของเจ้าของแบรนด์เขาก็มีจิตของการเป็นผู้ให้นะแล้วก็ ประสบความสำเร็จได้ผลลัพธ์จริง แล้วมีระบบรองรับนะที่สามารถทำให้เราทำงานที่ไหนก็ได้นะ ขยายทีมงานไป กี่ประเทศทั่วโลกก็ได้นะไม่มีขีดจำกัด แล้วสำคัญมีระบบที่จะรองรับให้กับคนของเราสามารถทำงานได้ทุกๆที่ทุกๆประเทศมีทีมงานนะที่ประสบความสำเร็จและสุดท้ายก็คือหุ้นส่วนที่สี่คือตัวเรานะเราแค่กลับมาดูว่าถ้าสามหุ้นส่วนมัน work แล้วตัวเราล่ะตัดสินใจที่จะร่วมงานตรงนี้ไหมเพราะถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราก็อยู่ที่เดิมนะหรือถ้าเราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงต่อ เราก็ ทำให้เวลาตัวเองค่ะหนึ่งปี หนึ่งปีให้ลองให้เวลาตัวเองค่ะว่าถ้ามันไม่ได้ก็กลับไปจนเหมือนเดิมก็ไม่สายอันนี้คือแดงคุยกับตัวเองนะในการที่แดงจะเลือกบางสิ่งบางอย่างที่จะลงมือทำนะ พอเราเจอว่าอ๋อสามหุ้นส่วนมัน work บริษัทดีสินค้าดีระบบส่งต่อให้กับผู้คน ทำได้จริงทุกอาชีพ เด็กไม่ว่าจะเด็กคนแก่หรือว่าอาชีพสาวโรงงานอาชีพคุณหมออาชีพนักธุรกิจก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เราก็เลยมองว่างั้นถ้าเราเรียนรู้เราก็ต้องสำเร็จได้ มันเป็นอาชีพใหม่นะคะซึ่งแนงไม่เคยทำบนโลกออนไลน์นะเพราะเมื่อก่อนเราทำแต่ออฟไลน์เราก็ต้องบอกตัวเองค่ะเราก็ต้องเริ่มต้นนับ นับหนึ่งใหม่เหมือนกันนะนับก้าวแรกใหม่เหมือนกันกับอาชีพออนไลน์แล้วก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ลงมือทำนะคะ มีทีมงานบางคน สำหรับตัวแดงถ้าจะตัดสินใจทำอาชีพใหม่อะไรบางอย่างเราก็ต้องดูรุ่นพี่นะที่ทำก่อนเรา ว่าเขาได้ผลลัพธ์จริงไหมถ้าเขาได้ผลลัพธ์จริงเราก็แค่เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตามวันนี้แดงอยากจะมาแบ่งปันใน เวลาเราจะทำบางสิ่งบางอย่างนะเราก็ต้องมีเป้าหมายนะวันนี้แดงจะมาแบ่งปันในเรื่องสามเทคนิค ในการ ตั้งเป้าหมายแล้วไปถึงนะคะเทคนิคแรกก็คือ เราต้อง ตั้งเป้าหมายค่ะอย่างอย่างมีความสุข พอเราตั้งเป้าแล้วเราต้องรู้สึกมีความสุขนะเพราะถ้าเราตั้งเป้าแล้วเรากดดันมันจะมันจะไปไม่ถึงนะคะแล้วหรือว่ามันไปถึงมันก็ดูยุ่งดูยากดูแบบเครียดนะเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าที่ จะทำให้เราไปถึงเป้าได้เราต้องตั้งเป้าหมายด้วยความสุขนะเมื่อเราตั้งเป้าแล้วเราก็ต้องกลับมาดูว่า อาชีพที่เราทำอ่ะมันสามารถ เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราถึงเป้าได้ไหมอย่างวันนี้เราตั้งเป้าเดือนละแสนหรือว่าตั้งเป้าเดือนละหนึ่งล้านบาทเราก็ต้องกลับมาดูอาชีพหรือว่าเครื่องมือที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะว่ามันตอบโจทย์ให้เราถึงไหมอย่างเมื่อก่อนแดงถ้าแดงจะเป็นอาชีพพยาบาลแดงจะตั้งเป้าเดือนละแสนเนี่ย มัน ก็เป็นไปได้นะแต่ว่ากว่าเราจะไปถึงตรงจุดนั้นได้นะสำหรับพยาบาลใน เขาเรียกว่ารัฐบาลนะมันก็ใช้เวลานาน อยากรู้อนาคตตัวเองเราก็ต้องดูรุ่นพี่ที่ทำงานก่อนเราห้าปีสิบปีนะยิ่งถ้าเราจะตั้งเป้าเดือนละล้านคือมันเป็นเป็นไปไม่ได้เลยเดือนละห้าแสนยังเป็นไปได้ยากเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเป้าหมายเดือนละแสนหรือเดือนละล้านเราก็ต้องกลับมาดูอาชีพที่เราทำว่ามันสามารถตอบโจทย์ให้เราได้ไหมนะมันสามารถไปถึงได้ไหมแดงก็มาดูว่าอ๋ออาชีพออนไลน์นะมันสามารถไปถึงได้นะแล้วไปถึงได้แบบ ในความรู้สึกนะมันไปถึงได้ง่ายในความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะกับอาชีพบนโลกออนไลน์ แล้วในระหว่างทางนะเราก็ต้องมีความสุขแดงว่าในระหว่างการทำงานค่ะเมื่อเราเจออาชีพว่าโอเคออนไลน์มันสามารถตอบโจทย์ให้เราได้เดือนละแสนหรือเดือนละล้านได้ เราเรารู้ว่า